The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I sell what you got. Take the cash and I keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. And we crawl, and we crawl, and we crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart. And I keep it in a bag, in a box. Put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me. From my security to every enemy. We're on your property, standing in V formation. We're pulling out a ray in plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation.
สวัสดีครับผมพวกเรารายการ
มีน้อยทีวี
วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
โรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีค่ะ
อ่ะครับหัวข้อวันนี้ก็เกี่ยวกับเพื่อนสนิทครับ วันนี้หัวข้อของเราถามว่าถ้าเกิดมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณ คุณจะ
Say yes โอเคตกลงเป็นแฟน
หรือ no bye bye เป็นเพื่อนกันดีกว่า งั้นเราไปชมหัวข้อเลยไหมครับ
และรับฟังกันได้เลย
ไปเลย
โอเค
อันนี้คือรายการ Meenoytv นะครับรายการของเราก็ดีสิบห้าคน วันนี้มีน้อยมีถามมาถามว่า ถ้าเกิดมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณ คุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า โอ้ย yes โอเค ทำไมให้เลือกอย่างเดียวให้เลือกอย่างเดียว โอเคโอเคทำไมเลือกโอเคครับ โอเคป่ะ เพื่อน ได้หมด อ่ะได้หมด เออ อะไรคืออึ้ง สามคำใช่ไหม อ่าสามคำ ขอ ดี อ่าสวัสดีครับนี่คือรายการ Meenoytv นะครับรายการของเราคนดีสิบห้าคน วันนี้มีน้อยมีถามมาถามว่า ถ้าเกิดมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณ คุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนกันดีกว่า yes โอเคครับทำไมถึงเลือก yes โอเคครับ ก็รู้จักที่ไหนดีครับ อะไรนะครับ รู้จักที่ไหนกันดีครับ รู้จักที่ใส่กันดีครับแล้วแล้วมีอะไรพูดกับ ผู้หญิงคนนั้นสามพยางค์ครับ กูรักมึงว่ะ กูรักมึงว่ะ เกิน เออเกิน กูรักมึง กูรักมึงรายการ Meenoytv นะครับรายการของเราก็คนดีสิบห้าคนชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับมีน้อยมีคำถามมาถามว่า ถ้าสมมุติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณ คุณจะ yes โอเคตรงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า
เป็นแฟนครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นแฟนครับ
ไม่รู้สวยก็เอา
สวยครับ แล้วมีเหตุผลอื่นไหมครับ ไม่มีครับมีอะไรพูดเพื่อนนะครับสามพยางค์ครับ สวยก็เอา สวยก็เอา ครับนี่คือรายการ Meenoytv นะครับรายการของเราคัดคนดูดีสิบห้าคนชื่ออะไรครับ
อันญ่าค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อายค่ะ
อ่าวันนี้มีน้อยมาถามมันถามว่าถ้าเกิดสมมติมีเพื่อนสนิทเนี่ยมาชอบเรา เราจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนกันดีกว่า
No bye bye เพื่อนกันดีกว่า
เพราะอะไรครับ
อยากให้เป็นเพื่อนกันมากกว่าไม่อยากให้เป็นแฟน
ครับเรื่องอะไรครับ
Yes โอเค
ทำไมถึงเลือก yes โอเคครับ อ๋อ แล้วมีอะไรพูดเรื่องนี้นะสามพยางค์ครับ
นตท
นตท
นตทสุภกิจจันตีครับ
อีนี่แรกค่ะ
แรก
สวัสดีครับนี่คือรายการ Meenoytv นะครับรายการของเราคนดีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมีถามถามว่าครับผมถ้าสมมติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณคุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า
No ครับ bye bye
ทำไมครับพูดดังครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเพื่อนครับ
ครับครับแล้วมีอะไรพูดกับ เพื่อนคนนั้นสามพยางค์ครับ
ว่าไปเถอะ
มึงไปเถอะโอเคครับโอเคครับ อ่าสวัสดีครับนี่คือรายการ Meenoytv ครับรายการของเราคนดีสิบห้าคนชื่ออะไรครับ
ชื่อไผ่ครับ
อ่าวันนี้มีน้อยมาถามครับมาถามว่าถ้าเกิดมีคนสนิทมาชอบคุณคุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า
No ครับ
ทำไมครับ
เพื่อนเป็นผู้ชายครับ
หมายถึงเพื่อนสนิทผู้หญิงสิครับ
เอ่อผมชอบผู้ชายครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น Yes ครับ
ยังไงครับทำไมถึงเลือก yes
มันสนิทอ่ะ
เอามันสนิทอ๋อ
เล่นได้เล่นได้
เล่นได้เล่นได้ครับมีอะไรพูดเพื่อนนะสามพยางค์ครับ
Love you อ่ะ
Love you มีอะไรพูดกับกล้องไหม
ไปให้แล้วจบแล้วครับ
ทีวีนะครับรายการของเราคนดีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมาถามว่าถ้าเกิดมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณคุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า
ถ้าชอบก็ yes โอเคค่ะ
อ่ะฮะทำไมครับเพราะอะไร
ก็ เป็นเพื่อนกันก็ ก็เป็นแฟนกันได้ถ้าชอบกันอ่ะเออก็แค่นี้แหละไม่มีเหตุผล
แล้วมีอะไรพูดสามพยางค์ครับ
รักแกอะ
รักแก นี่คือรายการ Meenoytv นะครับรายการของเราคนดีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมีคำถามมาถามว่า ถ้าสมมติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณคุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า
bye bye ดีกว่า
ทำไมครับ
เพื่อนสนิทไม่มีครับเพื่อนเยอะๆดีกว่า
โอเคครับแล้วมีอะไรพูดแบบ ไหนเราพูดไปสามพยางค์
อ่า
อ่า สวัสดีครับนี่คือรายการ Meenoytv นะครับรายการเราดีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมีคำถามมาถามว่าถ้าสมมติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณคุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า ทำไมครับ ชอบเพื่อนแล้วทำไมถึงไม่ชอบเพื่อน อ๋อก็มีอะไรพูดกับเพื่อนนะสามพยางค์ เราเพื่อน นี่ครับ
ก็ก็อาจารย์ครับเกรียงไกรวุฒิสินค้า นะครับ
ครับ ชื่อเล่นครับ ฮาร์ดครับวันนี้นี่คือรายการ MEENOYtv ครับ
ตามอง
รายการของเรานี่คือรายการ
รายการอะไรนะ
MEENOYtv
มีน้อยทีวี
เออ MEENOYtv ใครคนดีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมีคำถามถามว่าถ้าสมมติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณ คุณจะ yes เพื่อนสนิท
ผู้ชายผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงสิครับ เฮ้ยผู้ชายไหมล่ะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า
คิดนานดิ
นะอ่ะฮะ
คิดหนัก คิดหนักอ่ะ เย็ด
เลือก yes ทำไมครับ
อยากเลือก
เชื่อผมว่า
คือมันใช่แล้วอะ
พูดดังๆเลย คือมันใช่ฮะ
เร็วเร็ว
อะไรอ่ะนึกไม่ออกอะว่า
นึกไม่ออกขอสามพยางค์
ชอบ
ผมชอบคุณ สวัสดีครับนี่คือรายการ MEENOYtv นะครับรายการของเราก็คัดคนดีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมีคำถามถามว่า
พูดช้าๆคิดคน
ชื่ออะไรครับบอลครับชื่อบอลอ่ะวันนี้มีน้อยเป็นถามถามว่าถ้าสมมติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณคุณจะ
สัมภาษณ์ไปเรื่อยไม่มีอะไรทำว่าง บอก นี่มีน้อยทีวีแล้ว
yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนดีกว่า
หาคนดูดีสิบห้าคน
ครับเป็นเพื่อนดีกว่า
ทำไมครับ
ที่มีแฟนแล้ว
อ๋อพี่มีแฟนแล้วแล้วมีอะไรพูด การที่เราเลือกไปสามพยางค์
คิดไม่ทันนะดิ
คิดไหมฮะอ่ะให้คิด อะไรอะไรนะอะไร สามพยางค์สามพยางค์ โอเคสามคำดิ สามคำอะไรก็ได้อ่ะคิดมาดิ
ห้องตาย ห้องตาย
พร้อมยัง
เพื่อนกันเถอะ
เพื่อนกันเถอะสวัสดีครับนี่คือรายการ MEENOYtv นะครับรายการเราก็ดีสิบห้าคนชื่ออะไรครับ อยู่มนะครับวันนี้มีน้อยมีถามถามว่าถ้าสมมติ มีเพื่อนสนิทมาชอบคุณคุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no bye bye เพื่อนกันดีกว่า
เอาโนดีกว่า
ทำไมครับ
ก็เป็นเพื่อนดีกว่า
อ๋อ
ยืนยาวกว่า
อ่าฮะมีอะไรพูดอ่ามีอะไรพูดนะสามพยางค์
คิดไม่ออกอ่ะ
สามพยางค์สามพยางค์
อะไรดีอ่ะ
สามพยางค์สามพยางค์
คิดไม่ทัน
เออคิดไม่ทัน
คิดไม่ทัน
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการ MEENOYtv นะครับรายการของเราก็ดีสิบห้าคนวันนี้มีน้อยมีคำถามถามว่า
เหลืออีก
ถ้าสมมติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณคุณจะ
สองเหลือคนหนึ่ง
yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ
หายไปแล้ว
no bye bye เพื่อนดีกว่า
โนไม่ผ่านเพื่อนดีกว่า
ทำไมครับ
ก็ เรา แบบว่า เราสนิทเกินไปเราก็ไม่ควรจะแฟน
ครับมีอะไรพูดกับคนนะสามพยางค์ครับ เลิกกันเถอะเลิกกันเถอะ นี่คือรายการ MEENOYtv นะครับรายการของเราก็ดีสิบห้าคนนี่อะไรครับชื่อชื่อสิบเซนนะครับวันนี้ครับมีน้อยมีถามถามว่า
ซิกเซนครับ
ถ้าสมมติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณคุณจะ yes โอเคเราเป็นแฟนหรือ no ไม่ไปเพื่อนดีกว่า ก็ขึ้นอยู่นิสัยครับ ครับ ถ้าโอเคก็ yes ตกลงได้ครับ โอเคครับแล้วมีอะไรพูดกับเพื่อนสามพยางค์ครับ ใช่ก็ครับผมครับ ใช่ครับ ครับนี่คือรายการ Meenoytv ครับรายการของเราก็คนที่สิบห้าคน วันนี้มีน้อยมีถามถามว่า ถ้าสมมติมีเพื่อนสนิทมาชอบคุณ คุณจะ yes โอเคตกลงเป็นแฟนหรือ no บ๊ายบายเพื่อนกันดีกว่า
ไอ้แปดทวงปากกาดิ เป็นเพื่อนกันดีกว่า
ทำไมถึงเลือกเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ไม่อยากเสียเพื่อนเลยค่ะ
อ๋อไม่อยากเปลี่ยนเพื่อนแล้ว มีอะไรพูดกับ การที่เราเลือกไปสามพยางค์
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
โอเค
อ้าวเป็นไงบ้างครับสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้ บางคนก็เลือก เพื่อนนะเลือกเพื่อนอ่า say yes แต่บางคนก็เลือก no นะครับ แล้วแต่ความคิด ของเราแต่แต่ละบุคคลยังไงก็แล้วแต่ ความคิดของเราครับบางคนก็เลือกเพื่อนสนิท เป็นแฟนได้แต่บางคนก็ไม่เลือกเพราะกลัวความสัมพันธ์ของเรานะครับ ยังไงก็ติดตาม Meenoytv ครับใน Ep หน้าต่อไปว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร
และเมื่อไหร่
หัวข้ออะไร นะฮะติดตามได้ในรายการ
มีน้อยทีวี
วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ